เนี่ย ดูสิ
ทำไมหรอ โอ้ยคุณดีกันเถอะเมื่อวานมัน คือมันเกิดอุบัติเหตุไง เดี๋ยววันนี้ผม ผมตกปลาให้สองเท่า เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one. โอ้ยเขางอนกันยังไงวะ เดี๋ยวกูจะงอนบ้าง คุณโอคะ
อืมว่าไงครับ
คุณโอเคยงอน งอนไหมคะ
งอนเหรอ
เออ
งอนงอนใครอ่ะเอางี้ดีกว่า
แป๊บนึงอุ๊ยขอโทษค่ะ
เอา เอาแค่ถามว่าใคร ถึงก็เตะกันเลยเหรอ
งอนน่ะแบบว่างอน
อ๋อ
เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยเลยครับ
ทำไงดีอะนุ่งอยากแบบ
เอางี้ดีกว่างอนเรื่องอะไร
งอนที่ ปล่อยให้เขารอนเอ้ย
เอา
<laughs> เดี๋ยวต้องไปยืนห่างๆดีกว่า
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปล่อยให้เรารอนานอย่างงี้ได้ไหม
อ๋อปล่อยให้รอนาน
ค่ะ
ก็ เคยนะ
อืม แบบไปไม่ลาปล่อยให้เรารอนานโหอย่างงี้มีหลายคนเลย ปีสองคนเพื่อนที่ปล่อยให้เราไป
โอ้โห
เอ้ย ไปแบบไม่ลา
คือแบบบางทีมันก็ อยาก อยากให้มีคนอยู่ด้วยอะแต่เราอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้ใช่ไหม
อืม ห้าสิบสี่หรือเปล่า
งอนเลยจริงงอนเถอะ
งอนยังไงอะ ไม่คุยด้วยเหรอ
โอ้โหอันนั้นหนักหนักนะ
หนักไปเหรอ
ใช่
เอาเป็นว่าคุยแต่ว่าคุยแบบ
คุยแบบให้รู้ให้เขารู้ว่าเรางอนอ่ะ
อืม เพื่อให้เขาง้อเหรอ
ใช่ให้เขาแบบ ให้เขารู้เหตุผลว่าเขาทำอะไรผิด
แล้วเขาทำอะไรผิดอะ เขาก็ไม่ได้ผิดหรือเปล่า ผิดไหมคะ คือประเทศแตกอะเขาแบบ สมมติว่าเขาปล่อยให้เรารอแล้วเขาแบบ เราไม่รู้ว่าเขาจะไม่มาแล้วอะไรเงี้ย
ไม่กลับมาเหรอ อืม นี่ผมว่ามันก้ำกึ่งนะ
ก้ำกึ่งเนาะ คือจริงๆมันก็เข้าใจแหละแบบว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ใช่
แต่ว่าผมอยากลองงอนดูอะทำไงอะ
ใช่ อ๋ออยากลองงอนด้วย
เออ เขางอนกันยังไง ชีวิตนี้ยังไม่เคยโดนง้อเลยนะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> แค่คิดก็น่ารักแล้ว
งอนยังไงงั้นเหรอ พูดน้อยๆ
<laughs>
<laughs> ติดคำแล้วเนี่ยงั้นเหรอ
งั้นเหรอผมทำไม่ได้หรอกผมว่าเขาเวลาเขางอเขาต้องน่ารักมากแน่ๆเลยผมทำไม่ได้
ฮันแน่มีคิดไปถึงตอนงอนแล้วด้วย
<laughs> ไม่เอาดีกว่าช่างเถอะ
เอา
ไม่ไม่ผมอยู่ได้ช่างเถอะ ช่างมันช่างมัน <laughs>
โอเคโอเคได้ได้
เออผมว่าผมเป็นท่อนไม้ของผมต่อไปดีกว่า
เอา ไม่ไม่ก็
<laughs>
ก็ลองงอนก็ได้ก็อยากเห็นมุมน่ารักของเขาบ้างอะไรอ้าวอุ้ย
ฮ่าไม่ไหวหรอก
มีอะไรครับ
เห็นไม่ไหว ไอ้ซูเพื่อนรัก
ที่หนึ่งไม่ไหว
ไอ้ซูสอนสอนเหลี่ยมงอนหน่อยดิ
ฉันเต็มใจขอเป็นแค่ที่สาม
นี่ไงลองให้คุณบิงซูบอกดูว่าคิดยังไง
ทำไมล่ะคะ
ซูสอนหน่อยข้าอยากงอนน่ะ
งอนเนาะ
อยากงอนแต่งอนไม่เป็น
อืม
แบบ
วิชางอนเบื้องต้นอย่างนั้น
เออบอกมา เอ็งเอ็งพูดดังๆหน่อยได้ไหมเขาไม่ค่อยได้ยินเอ็งพูดแล้ว
วิชางอนเบื้องต้นอย่างนั้นเหรอ
เออ
งั้นเหรอ
ก็คือวิชาการที่เองจะงอนได้อะ
อ่ะฮะ
เรื่องมันคืออย่างนี้เว้ยเพื่อน
เธอ
ไม่ว่าเรื่องอะไรอะเราก็เอามาเป็นปัญหาได้หมด
มาอันเนี้ยคือเรื่องที่ว่า
มึงต้องจำอย่างนี้
ประเทศแตกแล้วแบบ แล้วแบบเราไม่ได้เจอกันแล้วอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
งอนยังไงดี
ทำไมไม่เจออะ
ข้าไม่รู้ว่าเขาจะมาไหมแต่สมมุติเผื่อไว้ถ้าเขาไม่มาเงี้ยข้าก็คิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่ข้าจะได้ลองโดนง้อดูบ้าง
อ๋อ ง่ายๆเลยเพื่อนประเทศแตกถูกปะ
ฮะ เออ
มันเป็นปัญหาเบื้องต้นที่เราไม่สามารถที่จะแบบควบคุมได้ถูกไหม
เออ
มันรวมถึงจิตใจของเขาด้วยว่าเขาจะเข้ามาหามึงไหมถูกปะ
อ๋อยูทูบ เออ
ทีเนี้ยปัญหาคือมึงต้องจับจุดก่อนว่า
ไอ้ยา
มันมีประเด็นอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางบ้างหนึ่งคือมึงไม่สามารถที่จะกลับเองได้ แล้วถ้าเกิดว่ากูไม่เข้ามาล่ะหรือถ้ากูเข้ามาแล้วมึงกับกูจะกลับยังไงล่ะอะไรเงี้ยเก็ตปะไม่มีคนขับรถมารับเราล่ะอันนี้คือปัญหาแล้ว สอง เอ่อถ้าสมมุติว่าไม่มีกูหรือไม่มีใครเข้ามาเลยบุ๋ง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 
อ่า
แป๊บนึง
กูซึมกึ่มเหรอ
กูว่ายน้ำ ใช่มึงก็จะซึมกึ่มเดินกลับคอตกอยู่ลำพังนี่ก็เป็นประเด็นที่มึงเอามาเล่นได้
แล้วแล้วการที่กูต้องเดินกลับคนเดียวมันเขาผิดอะไรอ่ะ
ฮะเขาผิดไงเป็นเพื่อนกันต้องอย่ามาทิ้งกันกลางทางดิเพิ่งคุยกันเองไม่ใช่หรอเรื่องทิ้งอ่ะถูกป่ะสุดท้ายอ่ะเมืองแตกแล้วเขาก็ไม่เข้ามาเขาก็ทิ้งมึงอยู่ดีไง
อุ้ย
อ๋อ
อ่านี่ก็คือเป็นประเด็นนะประเด็นที่สำคัญ
โอ้โห นักงอน
ใช่
อ๋อบอกว่า เดินกลับคนเดียว เมื่อยก็เมื่อยเหนื่อยก็เหนื่อยอย่างนี้เหรอ
มึงอันนั้นมันดูแบบมันดูไม่งอนนะดิ
เออ แล้วทำไงอ่ะทำกูจะพูดยังไงอ่ะ
มึงก็ต้องไม่คุยเลยอืม
ไม่คุยเลยเหรอ
มึงลองดิ
ไม่เอากูจะไม่คุยกับเขาได้ยังไง
โอ้โห
ถ้าเขาเหงาขึ้นมาทำยังไงอ่ะ
อุ้ย
ไม่แต่มึงบอกให้กู train การงอนไม่ใช่หรอสมมตินะมึง
อืม
มึงเจอกูกูกูคือด้วงนะกูคือด้วง
ด้วงอยู่
อ่า
อันนี้คือ
ไหมด้วง
กูเป็นใคร
ด้วงนะแล้วนั่นคือเพชร
อ่ะกูเป็นเพชร
อันนี้สมมติเลยอ่ะกูจะสั่งสอนวิธีวิชางอนเบื้องต้นมา
คุณวันนี้ผมโดนปล้นด้วยแหละ
หรอ
คุณ เออ
อืม
คุณผมโดนปล้นผมอะแต่ผมว่าปกป้องพี่ชายของผมอะ ผมเก่งไหมคุณผมเท่หรือเปล่า
หรออืม แล้วยังไงอ่ะ
เรื่องของมึง <laughs> กูว่าเขาเป็นอย่างนี้แน่เลยอ่ะเพื่อน
มึงก็วิ่งเนี่ยมึงมึงก็วิ่งไปต่อยพึบ
แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวมึง
เรื่องของมึงใช่ปะมึงวิ่งไปต่อยพึบเฮ้ยเราไม่ไม่ไม่คุยอ่ะอ่าเริ่มหาเรื่องแล้วหาเรื่องหนึ่งเสียงตึงสองหน้าตึงด้วยมึงต้องดึงดึงหน้าดึงหน้าห้ามยิ้ม
เหรอ เออ <laughs> นาย นายเรางอนนายอยู่นะแบบนี้เหรอ
แบบเออให้เขารู้ไงว่า
อ๋อวิ่งไปต่อยหัวแต่ไม่ต้องพูด
เออ ใช่แล้วเขาก็จะแบบวิ่งวนๆแล้วเขาก็จะถามไงว่าแบบ
เออวนวน
อ่า
เอ้าคุณต่อยผมทำไมอ่ะ
อืม
<laughs> คือบ้าเลยวะ คุณต่อยผมทำไมอ่ะ
นี่ไม่รู้จริงๆหรอ
เอ้าผมทำผิดอะไรอ่ะ
ไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ เมื่อวานอะ
ไม่รู้จริงๆผมไม่รู้จริง
เมื่อวาน ไม่ต้องพูดเยอะมึงไม่ต้องพูดเยอะมึงพูดแค่แบบสองคำสามคำ
ๆโอเคโอเคพอเขาพูดน้อยฮะ
แล้วดึงเสียงต่ำนะโทนเสียงต้องแบบ
โอเค
เมื่อวานอะ เมื่อวาน
เมื่อวานนะไม่รู้
ไม่รู้จริงๆหรอ
เมื่อวานอะไม่รู้จริงๆเหรอ
อืมนั่นแหละ พอเขาแบบ
บอกว่ารอตั้งสองชั่วโมงครึ่งเลยนะเนี่ย
เอออืมหรือไม่นะไม่ต้องพูดนะพิมพ์
เออ เหรอพรั่งพรูเหรอ
ถูกมึงต้องทิ้งหย่อนเอาไว้ให้เขาแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยขนาดเขาพิมพ์อ่ะเขายังไม่อยากพิมพ์เต็มประโยคให้กูอ่านเลย
อ๋อคือแบบ
เออใช่
เขาคงไม่อยากคุยกับเราจริงๆสินะ
ถูกใช่อะไรประมาณนั้น เสร็จแล้วปุ๊บใช่ปะเขาก็จะเริ่มแบบทำตัวไม่ถูกแล้วมีการปรึกษาคนรอบข้างถูกปะแล้วเขาก็จะแบบกูให้เวลาเลยหนึ่งชั่วโมงไม่เกินเขาจะเริ่มทำปฏิบัติการง้อ
ผอ รอไม่ พอรอสอ สอ แม่ พอวอ
คือเขาก็คงไม่รู้หรอกว่าตัวเขาผิดอะไรอันนั้นแหละคือ
นอตอโคไม่เอา
ข้อสังเกตการณ์หนึ่งที่เราต้องทิ้งให้เขาสงสัยในตัวเองเว้ย
ถ้าสมมติเขาสมองค่อนข้างช้าไอ้ซูทำไงดีอะไหนว่าจะไม่หายไปพิมพ์นี้เหรอ
อืม
สุดท้ายก็หายไปสินะแบบนี้ปะ
ถูกแล้วมึงก็นั่งคนเดียวนะ alone alone เลยโอเคปะนั่ง
สุดท้าย
alone alone ไม่ก็ยืนอยู่บนกลางถนนแบบลำพังลำพังอะแล้วถ่ายรูปส่งเขาไป
ก็ หายไปสินะ เนี่ย
สุดท้ายก็หายไปอย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นเหรอโอเค
อืมเพิ่งคุยกันเรื่องไม่หายสุดท้ายกลับเข้ามาก็ไม่มีเธออีกลาเอ้ยอีกคราอะไรประมาณเนี้ย
ได้
ฉันคิดถึงจะให้ฉันทำยังไง
สุดท้ายก็หายไป เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ย
เมื่อเธอหายไป
ใครจะไปทนไหว
เขินค่ะจะไปกล้า
ถูก
กับ
พูดคำ
ต้อง
คนอย่างนี้น่ะ
นั้นนะเดี๋ยวต่อยเลยนี่
เฮ้ย
แทบทุกทีเป็นเพราะเรื่องนั้นฉันรู้ดี คิดถึงเธอนะชอบตีจำได้ไหมตอนทำคุกกี้ ตอนทำคุกกี้ ตอนทำคุกกี้ ผมใส่แชมเปี้ยนแต่เธอมองแต่กูไม่เอาทุกวันแค่ออนไลน์เงินในกระเป๋าตังค์มันจะพอไหมเดี๋ยวเข้ามาเลยถ้าไม่พอใช้แล้วตอนทะเลให้ไปรอไหนไม่เอาทุกวันแค่ออนไลน์ไม่เอาทุกวันไม่เอาทุกวันแค่ตอนวันจะยอมไหมมีตำแหน่งในทุกวันให้เธอลองใช้ จะทำไม
แป๊บนึงนะกูโทรหาเพื่อนก่อน
อ๋อเพื่อนมึงคือไอ้ด้วงใช่ไหมกูจำได้แล้ว
เฮ้ยโหอยู่มาตั้งนานเพื่อนเพิ่มเยอะ
ใช่ไหม อ๋อเพื่อนเพิ่มเยอะเลยเหรอมึงมีเพื่อนเพื่อนอีกเหรอ
อ๋อเหรอคุณด้วง
เฮ้ย
เอาไหนอ่ะ
ตอนตอนนี้คุณอยู่สภาหรือเปล่าอ่ะ
เพิ่งถึง
โอเคผมกำลังกลับไปแล้วผมจะเก็บรถทันไหมอ่ะ
น่ะสิ ทำไงอ่ะ
ผม ว่าไม่เป็นไรผมถึงละ
สิ
ไอ้ไว้ไอ้ไว้ขอขอสุดง้อขอสุดง้อขอสุดง้อ
ว่าไง ขอสูตรง้อเหรอ
ใช่ใช่ใช่มีปะ
โอ้ย
เอาแบบว่า ทีเดียวง้อติดเลยอ่ะ
เฮ้ยร้องเพลง I'm Sorry ของ เอ บี Normal เพื่อน
ไม่ไม่ไม่เอาร้องเพลง
เฮ้ย
เอาอย่างอื่นขอร้องละเร็วจะถึงแล้ว
มันมันร้องยังไงวะเอาเอากูจะไปรู้มึงไหม
ฮะ
นี่เหรอ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอวา
ไหนเขามีที่ไหนสวัสดีครับ
อุ้ยพี่เอวาสวัสดีครับ
อุ้ยคุณไว้สวัสดีครับ
ใครเนี่ยไอ้หลงผมค่ะ
สวัสดีครับคุณด้วง
ใครอ่ะ
อ๋อถึงว่าไอ้เพชรมึงคิดถึงเพื่อนนี่หว่ามึงเลยรีบมา
ก็ใช่ไงก็บอกแล้วไม่ได้โกหก
ไว้เหรอ
ไว้เองครับ
ไว้ทำไมเสียงเบาจังเลยอะไม่ไม่แอคโคแล้วอ่ะ
มันเบาเบาเบาเลยเหรอ
ไม่เอาดีแล้วดีแล้วเบาดีแล้ว
เออพี่เอวา
อ๋อ
ไอ้
ว่าแต่
จ๋า
พี่เจอพี่พี่ออโรล่าบ้างไหมเนี่ย
เจอก็อยู่ข้างในไงก็ทำงานด้วยกัน
ใช่หรอเพื่อ
เออ
ทำไมผมไม่เห็นเลยอะผมอยากเจอเขาอยู่นะ
เห็นกิ้งก่าวะ
มึงอยากเจอหรือเปล่า ไม่มึงอยากเจอคุณด้วง
ไปเดี๋ยวพาไปเจอไว้ไปกับไปไป
ก็ใช่ไง
คุณเพชร
ไปไปกับพี่หรือเปล่าล่ะเดี๋ยวพาไปก็ให้ด้วงอยู่กับเพชร
อะไรนะครับ โอ้ยโอเคครับผมไปครับผมไปครับ
ไปดิไปไปขึ้นรถมา
ไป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 
เฮ้ยเธอกันไปหรือเปล่าไอ้เพชรระวัง
อ้าคุณไหนคุณบอกว่าพ่อคุณโอเคยังไง
ขึ้นรถ ขึ้นรถ
ไหนอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยนี่เพื่อนจริงปะเนี่ย
คลั่งจริงเลยอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้ว่า
โอโคโอเคอะไรกันอ่ะ โอโคโอเคอะไรกันอ่ะ
แมวฟ้า
ไปบ้าง อยู่ข้างในอ่ะลูกในกรงอ่ะอย่าให้ออกมานะอย่าให้หลุดออกมานะข้างแล้วนะน่ะ แต่ต้นไม้อ่ะคะ
เอ้ยผมเห็นแล้ว
<laughs> ทำไงอ่ะ
ว่าแต่พ่อคุณกระสุนเยอะดีนะ
ไหนอ่ะอุ้ยทำยังไงอ่ะ
ผมต้องเอารถไปหลบว่ะแป๊บนึงผมเอารถ
เอาคุณ คุณดูผมสิ
ผมเห็นคุณแล้ว
เนี่ยดูสิ
ทำไมหรอ โอ้ยคุณดีกันเถอะเมื่อวานมัน คือมันเกิดอุบัติเหตุไง เดี๋ยววันนี้ผม ผมตกปลาให้สองเท่า เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเลี้ยงข้าว
อืม
เอางี้เอางี้ คุณเดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวหายโกรธไหม ฮันแน่ เอองั้นเอาเป็น ผมให้ปูนเอาไหมผมให้ปูน เอางี้เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสอนโดดร่มเอาไหมสอนโดดร่มอ่ะเคยโดดหรือเปล่าโคชิงกิเบกาโดอ่ะเคย
นี่ง้อแล้วเหรอ
เอานี่ผมพยายามง้ออยู่นะ
ไหนว่าง้อเก่งมากยังไงกันล่ะ
นี่ไงคุณไม่ใจอ่อนหน่อยเหรอ
อืมเอาเราไปเก็บให้ทันก่อนถึงจะหายงอน
อ้าวได้
มาม้าเดี๋ยวมาเอาเพื่อ
เอารถไปเก็บก่อนไปไม่เป็นไรไหวลูกไหวเอามาดูให้อยู่ไปเลยไปเลย
ค่ะ
คือผมว่านะยังไงก็ทันอ่ะคุณ ผมขอขับแบบชิวๆนะ
<laughs> ถึงผมจะหัวเราะแต่ผมยังงอนอยู่
ไม่เป็นไรผมเห็นคุณหัวเราะก็ดีแล้ว ให้ให้งอนก็ได้แต่เมื่อคืนคุณก็ เอาเรื่องอยู่นะ
<laughs> เอาเรื่องยังไงเหรอผมมันก็ไม่เคยดีอยู่แล้วนี่
ไม่ใครบอกคุณเนี่ยคำนี้ใครเป็นคนบอก
ไม่รู้แต่ช่างมันเถอะผมชินละ
ไม่เอาผมไม่อยากให้คุณชิ เอาเก็บดีไหมนะ ยังดีกว่า
<laughs>
เก็บไหมนะ คุณว่าวันนี้ผมเทปะ
สภาพ
แล้วเมื่อวานคุณได้ปลาครบไหมอะผมไอ้นี่ไปก่อนอะ
No ในรถผมมีไม้อยู่
คุณเอาไม้ไปทำอะไรอะ
เอาไป เอิ่ม เอาไป
คุณเราหลบเถอะ
เอ่อนั่นน่ะสิ เสร็จแล้วเหรอง้อเสร็จแล้วเหรอ
<laughs> อ้าวยังเหรอ
เสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ จะได้หาย
ยังผมผมเอ้ยเสร็จแล้วแป๊บหนึ่งนะคุณมีคนโทรมา
โอเค
ฮัลโหลไว้เพื่อน ไว้
ไอ้
ไปไง
โดนยิง
โดนยิงได้ไงอ่ะ
ที่สภามีแต่คนโหด ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
ช่วยกูด้วย
อ้าว
กูไม่รู้
คุณทำไมสภาเขายิงประชาชนด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
ยิงใครอ่ะ
เขายิงไอ้ไว้อ่ะ
ไม่รู้แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
อ้าวทำไมโดนยิงอ่ะ
มึงไปกับเพื่อนมึงเหรอ
อยู่ อยู่กาลาดส้มใช่มันเมืองเขาจะรีแล้วไงก็เลยต้องมาเก็บรถ
โอ้ โอ้โหแล้วกูอะ
อ๋อเราทิ้งคุณไว้ไว้ที่นู่นนี่หว่า
เศร้าอะ
เออไว้เอาตัวรอดนะเพื่อนเดี๋ยวโทรไปใหม่ คุณว่าแต่เราดีอะไรใช่ไหม
เออ ดีละ
แน่นะ
<laughs> ปิ๊งปิ๊งนะ